หากเหนื่อยนักแค่พักหลับตาลองหยุดไขว่คว้าค่อยๆผ่อนคลาย
อะไรนะวิ เธอขออีก10 ล้านเหรอ แล้วที่ฉันให้เธอไปแล้วอ่ะ
ก็ใช้ไปหมดแล้วไง แหม คุณกำลังจะได้ครอบครองธุรกิจพันพันล้านของนายแม่ เศษเงินแค่เนี้ยทำเป็นงกไปได้ หรือคุณจะให้วิ ไปขอนายแม่คุณเอง
ฉันไม่ให้ ถ้าอยากได้มากเนี่ย ไปขอผัวใหม่เธอนู้นไป
คุณบังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้เองนะปานเทพ
ฮัลโหลพ่อครับ ว่างหรือเปล่าครับ ผมมีเรื่องอยากให้ช่วย
คุณพ่อเรียกผมมามีเรื่องอะไรครับ
หนูนิชาเป็นไงบ้างลูก
นิชาก็ ยังอยู่บ้านแม่เขาอยู่ครับ
ปกไปบอกนิชานะลูกไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องคนที่ยักยอกเงินเนี่ย คนของพ่อได้เบาะแสแล้ว
จริงเหรอครับพ่อ แล้วใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับ
รอฉันอยู่ตรงเนี้ยแหละ
สวัสดีค่ะ P&ST Airlines ค่ะ ต้องการพบคุณหญิงเหรอคะ จากไหนคะ ค่ะ สักครู่ค่ะ คุณหญิงคะ มีแขกต้องการพบค่ะ
เจอตัวคุณวิภาวีแล้วครับ
ปล่อยฉันนะช่วยด้วย ปล่อยฉันนะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
แขกที่นัดไว้มาแล้วค่ะ
นี่คือคุณเกื้อแล้วก็คุณปรก ไม่ใช่แขกที่ไหน เป็นลูกชายแล้วก็เพื่อนของฉันเอง จำไว้นะ
ค่ะ
ไปได้แล้วจ้ะ ขอโทษทีนะเกื้อเลขาใหม่ วันนี้มาหาฉันมีธุระอะไร
ผมมาเรื่องที่หนูนิชาเนี่ยถูกกล่าวหาว่าปลอมลายเซ็นยักยอกเงินบริษัทครับ
เรื่องนั้น ทำไมมีอะไร
คือคุณหนูครับ ผมยืนยันได้นะครับว่าหนูนิชาเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำ
เพื่อภรรยาปลกถึงขั้นต้องให้พ่อมาพูดกับแม่แบบนี้เลยเหรอฮะ
ผมไม่เกี่ยวหรอกครับ คุณหนูครับเรื่องนี้เนี่ยผมเป็นคนสืบให้คุณหนูเองนะครับ
ถ้าไม่ใช่นิชาทำแล้วใครจะทำ
เธอคิดว่าคนอย่างเธอเนี่ย จะไถ่เงินฉันไม่ได้ตลอดชีวิตเลย
แกเล่นแบบนี้ใช่ไหม แกได้เจอดีแน่ ไป
ที่ว่าเจอดีเนี่ย ไอ้พวกนี้ใช่ปะ คนอย่างฉันเนี่ยยอมโง่แค่ครั้งเดียว ใครเล่นแรงมาฉันเล่นแรงกลับ ฉันอุตส่าห์ไว้ชีวิตเธอปล่อยให้เธอกลับเมืองนอก เธอกลับมาแว้งกัดฉัน
ไปไป
โอ๊ย
ไป
นี่เลย
ไป
พันเทพ วางปืนเถอะหนู
อย่าเข้ามานะ
เธอไม่กล้ายิงหรอก
คิดว่าฉันจะยอมง่ายๆเหรอ อย่าเข้ามานะ
ปล่อยมัน
ไม่
ฉันบอกให้ปล่อยไง
ไม่
ไม่ปล่อย
ไม่
ให้ปล่อยไง
ไม่
ปล่อย ไม่ ให้ปล่อยไง
ไม่
ให้ปล่อยไง
ปานเทพ